นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA พร้อมด้วยนายกมลชนกวิชัยสืบรองผู้ว่าการการไฟฟ้าภาค 2 นายกิติจริยมานะผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา นายไพรัตน์ลิ้มสกุลนายอำเภอวังน้ำเขียว นายประวัติศาสตร์จันทรเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน นายชัยนาทจรกิ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ได้ร่วมกันเปิดโครงการ PEA ปลูกดูแลรักป่าประจำปี 2559 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 ณ บริเวณป่าซับเม็กอุทยานแห่งชาติทับลานบ้านซับภูตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาโดยมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคณะครูนักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนกว่า 500 คนซึ่งการปลูกป่าในครั้งนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโชคชัยและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอวังน้ำเขียวได้ร่วมกับทางอุทยานแห่งชาติทับลานในการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติบนพื้นที่ 35 ไร่ปลูกไม้เบญจพรรณจำนวน 7,000 ต้นเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โครงการ PEA ปลูกดูแลรักป่าเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการต่อเนื่องมานะครับ ตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมานะครับจนกระทั่งถึงปีนี้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับ เรามีโอกาสที่สำคัญอยู่ 2 เหตุการณ์นะครับ คือในมหาโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ท่านคงทรงครองราชย์ครบ 70 ปี และในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษานะครับนั้นโครงการในปีนี้เราก็ทำเป็นโครงการใหญ่ โดยได้กำหนดว่าจะทำทั้งหมด 6 จุดทั้งประเทศไทยนะครับ และที่แห่งนี้นะครับที่ป่าทับลานนี้ก็เป็นหนึ่งใน 6 จุดที่ดำเนินการนะครับ โครงการปลูกดูแลรักป่าเนี่ยเป็นโครงการที่ต้องเรียกว่าเป็นรูปแบบของประชาร่วมใจนะครับ คือต้องได้รับการเห็นชอบนะครับอนุมัติเห็นชอบจากประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับก็ได้รับการอนุมัติจากเจ้าของพื้นที่นะครับ เช่นที่นี่คืออุทยานทับลานนะครับ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้นะครับ วันนี้เรามีเป้าหมายที่จะปลูกป่าในพื้นที่ 35 ไร่นะฮะแล้วก็มีพันกล้าไม้ทั้งหมด 7,000 ต้นครับครับโครงการปลูกป่านี้เราก็จะมีทุกปีครับซึ่งทำมาแล้วตั้งแต่ปี 2555 นะครับมีทุกปีนะครับ ครับ
อย่างไรก็ตามการปลูกป่าดังกล่าวยังเป็นการสอดคล้องกับนโยบายการบริหารและพัฒนา CSR ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งจะเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมวชรินทร์โมคมกุลถ่ายภาพอำนาจนาคเทียมทีมข่าวเดียนนิวรายงาน